นาคหรือนาคราชตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ความหมายว่า เป็นคำนามที่หมายถึงงูใหญ่มีหงอน โดยเป็นสัตว์ในนิยายนับได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่อุดมสมบูรณ์และความมีวาสนาและนาคนั้นเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์ในตำนาน
นา
โดยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ ประเภทที่หนึ่ง กำเนิดแบบโอปาติกะ นาคประเภทนี้กำเนิดโดยผุดขึ้นมาเป็นตัวทันที โดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่มีอายุเท่ากับคนอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี เป็นการกำเนิดขึ้นจากบุญบารมี มีลักษณะกำเนิดเหมือนกับเทวดา พรหม เปรต หรือสัตว์นรก พญานาคที่กำเนิดขึ้นในลักษณะนี้จะมีอิทธิพลมากกว่าพญานาคในลักษณะอื่นๆ จัดอยู่ในลำดับพญานาคชั้นสูง มีบารมีและมีบริวารคอยรับใช้ ประเภทที่สอง นาคที่กำเนิดแบบสังเสชะเป็นการกำเนิดแบบเหงื่อไคลหรือที่ชื้นแฉะ กำเนิดโดยไม่ต้องอาศัยฟองหรือครรภ์มารดา แต่อาศัยเกิดจากต้นไม้ ดอกไม้ ใบไม้ และของสกปรกและที่ชื้นแฉะ เชื้อรา นาคที่เกิดในลักษณะนี้เป็นกึ่งสัตว์เดรัจฉานกึ่งทิพย์ เมื่ออยู่ในเมืองบาดาลจะสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ ทำหน้าที่เป็นบริวารรับใช้ในวิมานณภพบาดาลของโอปาติกะ ประเภทที่สาม พญานาคกำเนิดแบบชลาพุทธชะ คือการกำเนิดจากครรภ์ของมารดาเป็นผู้ให้กำเนิดอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นาคที่เกิดในลักษณะนี้จะมีอิทธิฤทธิ์มากน้อยตามแต่บุญกรรมที่ได้สะสมมา นาคประเภทนี้อยู่ในชั้นปกครองรักษาศีลก็มีและไม่รักษาศีลก็มีแตกต่างกันออกไป โดยจะเป็นพญางูหรือเทพเจ้าเสียส่วนใหญ่ และพญานาคประเภทที่สี่คือการกำเนิดแบบอัณฑชะ การกำเนิดในลักษณะนี้เป็นการกำเนิดจากฟองไข่เหมือนงูทั่วไป ที่มีการออกไข่มาสักระยะหนึ่งจึงจะฟักเป็นตัว นาคประเภทนี้มีพิษร้ายกาจ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงูชั้นล่าง เช่น งูเห่าและงูจงอาง สิบหก ลักษณะนิสัยของบุคคลที่มีเชื้อสายลูกหลานพญานาค ข้อที่หนึ่ง เป็นคนที่เกลียดการโกหกมาก และเกลียดคนพูดผิดสัจจะเป็นที่สุด ข้อที่สอง เป็นคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักต้องรักอย่างเข้าใจ สาม เป็นคนที่มีบุคลิกเจ้าชู้มีเสน่ห์ แต่หากผู้ใดทำให้รักก็จะรักอย่างหมดหัวใจ สี่ ถึงแม้ว่านาคนั้นจะอยู่ในน้ำแต่กลับมีจิตใจร้อน จะต้องฝึกสมาธิควบคุมอารมณ์ เพราะหากหลุดเมื่อไหร่จะควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดี พร้อมที่จะกลับใจได้เสมอ ห้า เป็นคนที่ชอบความสวยความงาม เจ้าสำอางและใช้เงินเก่ง หก เป็นคนใจนักเลงใจถึงอารมณ์ร้อน แต่ถ้าอ่อนโยนก็จะเย็นเหมือนน้ำ เพราะเป็นคนที่อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เจ็ด เป็นคนมีจิตสัมผัสพิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆ หรือมักจะฝันว่าได้เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ที่เคยผูกพันในอดีตชาติ แปด ถ้าจะมีความรักใครก็จะรักจากใจจริง หากไม่รักต่อให้ดีแค่ไหนก็ไม่รัก แต่หากรักแล้วจะผูกพันแบบไม่รู้ตัว เก้า เป็นคนที่ชอบทำบุญไหว้พระและปฏิบัติธรรม สิบ เป็นคนเบื่อง่าย มักเสียใจง่าย ขี้น้อยใจ เวลาโมโหชอบพูดประชดประชัน แต่ก็เป็นคนมีมุมอ่อนโยน ขี้เล่นและขี้อ้อน สิบ เป็นคนซื่อสัตย์แม้บางครั้งจะมีโอกาสให้โกงหรือมีโอกาสที่ชีวิตจะสบายแต่กลับไม่ทำ
หรือ
เพราะมีความละอายต่อบาป เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเองมาก สิบสอง ถ้าปฏิบัติตามศีลห้าชีวิตจะดีขึ้นมาก โดยเฉพาะข้อสาม เพราะพญานาคมีวิบากกรรมเรื่องความรัก และวิบากกรรมเรื่องอารมณ์ร้อน ต้องฝึกสมาธิอยู่เสมอ สิบสาม บุญที่ช่วยให้นาคนั้นหลุดพ้นจากวิบากกรรมคือการสร้างวัด สิบสี่ หากนาคนั้นไม่เจอเนื้อคู่จริงๆ ยังไงก็ไปไม่รอด ดังนั้นต้องทำใจหากไม่ใช่คู่แท้ก็จะมีเหตุให้พลัดพรากจากกัน สิบห้า ต้องรู้จักปล่อยวางทุกอย่างมีการเสื่อมสลาย หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมแล้วนาคจะมีความสุข และ สิบหก นาคมีตระกูลเดียวเท่านั้นที่ทรงครุฑ มีอำนาจเหนือพญาครุฑคือ พระโพธิสัตว์อสุรินทราหูสุเรศ เป็นผู้ดูแลความดีความชั่วของมนุษย์ และคอยปกป้องพระพุทธศาสนา เพราะตามคำทำนายของพระพุทธเจ้า ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าต่อจากพระศรีอริยเมตไตร และนี่ก็เป็น สิบหก ลักษณะนิสัยของลูกหลานเชื้อสายพญานาค หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ